สวัสดีครับ เรามาพบกับ Ford Fiesta 1.5S เกียร์ออโต้ปี 2014 คันนี้ราคาเราขายกันอยู่ที่ 185,000 บาท ราคานี้ไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนเราขายแยกต่างหากครับ ราคา 49,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีออกรถจบอยู่ที่ 17,600 รวมจัดโอน ประกันชั้น 2 บวกให้เรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนตกงวดละ 3,700 ครับ 72 งวด รถบ้านมือเดียวนะครับ น็อตไม่ขยับสวยเดิมครับ รถไม่เคยทำสีสักชิ้น ไม่เคยติดแก๊สครับ เลขไมล์ใช้งานน้อยครับ ไมล์แค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น เซ็นเซอร์ถอยหลังครับ เบาะผ้า กระจกไฟฟ้า มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 ครับ รับเทิร์นรถเก่าทุกชนิดนะครับ ให้ราคาสูง ใครที่สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองครับ ซอยโกสุมรวมใจ กรุงเทพ โทร 061-443-2829 หรือจะดูรถคันอื่นๆ เพิ่มเติมได้ตามหน้าโปรไฟล์เลยครับ